รายการพบสถาปนิก ผมวิชัยจิตเสรีนะฮะวันนี้จะมาซีรีส์ใหม่แล้ว ซีรีส์นี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับงานระบบที่ยุ่งกับบ้านนะฮะพวกไฟฟ้าประปาหรือพวกเครื่องปรับอากาศตัวนี้สำคัญนะฮะบ้านบางทีออกแบบภายนอกก็ดีภายในก็ดีแต่อยู่ไม่สบายก็ไอ้พวกระบบต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะวันนี้ผมจะมาเริ่มระบบประปาก่อนเลยนะฮะประปาเนี่ยมันจะมีวิธีการเดินเดินท่อหรือเดิน ระบบต่างๆเนี่ยมีอยู่สองแบบนะฮะ แบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบเดินลอย นะฮะเดินลอยที่เราเห็นทั่วๆไปนะตัวนี้มันก็จะไม่สวย นะฮะแต่มันก็ดีอย่างเวลารั่วซึมมันจะเห็น และการเตรียมงานอะไรจะจะง่ายกว่านะฮะ แบบที่สองเนี่ยเป็นแบบฝังเข้าไปในผนังเลยหรือ หรือเข้าไปในโครงสร้างเนี่ยตัวนี้จะยุ่งยากนะฮะท่อต้องเป็นท่อแบบดีเลยนะฮะเพราะว่าฝังเข้าไปแล้วเนี่ยเวลารั่วซึมเนี่ยจะมีปัญหามากงั้นต้องไม่ให้รั่วแล้วก็รั่วที่ยุ่งนะฮะต้องทุบผนังทุบอะไรอันนี้ก็ก็สวยงามก็จริงแต่ก็มีปัญหาในการซ่อมแซมนะฮะ ส่วน การเดินท่อภายนอกอาคารมันก็มีสองแบบแบบหนึ่งคือแบบที่เดินลอยปกติในสนามหญ้าอะไรพวกนี้ก็สามารถที่เป็นท่อ พี วี ซี ธรรมดาได้หรือท่อพวกชุบสังกะสีเหล็กชุบสังกะสีพวกนี้ก็ใช้ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ต้องการฝังท่อในบ้านเนี่ยออกมาสู่ภายนอกเนี่ยนะควรจะใช้ท่อ พี อี นะฮะท่อพวกนี้เนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นสูงนะเวลาการทรุดตัวของบ้านเนี่ยมันจะทำให้ ยืดได้นะฮะตัวนี้สำคัญนะฮะ ราคาจะแพงหน่อยแต่มีปัญหาขึ้นมาแล้วเราไม่เห็นนะฮะบ้านผมเองเนี่ยเคยค่าไฟไอ้ไม่ใช่ค่าไฟโทษนะค่าประปาเนี่ยเป็นหมื่น เพราะเราไม่รู้มันเป็นรั่วอยู่ภายใน ใต้ดินนะฮะตัวนี้เนี่ยมันสามารถดัดงอได้เวลาทรุดเพราะว่าบ้านมันไม่ทรุดมันอยู่กับเข็มแต่ภายนอกเนี่ย มันทรุดงั้นตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ขยับ นะ flexible กว่านะฮะถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านนะฮะสอบถามเข้ามาใน inbox ผมได้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอในคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ